Vios เข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะสี่คันนี้ราคาไม่เกิน สามแสน นะพี่ๆสำหรับใครที่มองหา Vios ไว้ใช้งานนะคะสี่คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะเข้ามาถึงปุ๊บมาอัปเดตให้ดูกันก่อนใครเลยนะคะมีตั้งแต่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน จนถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถไม่เกิน สามแสน พี่ๆค่ะฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจติดตามคลิปเต็มให้จบนะคะบอกเลยรีวิวให้ดูกันก่อนใครเลยพาดูสภาพแรกรับของตัวรถของเราด้วยรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ใครสนใจอยู่ห้ามพลาดในคลิปเต็มไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่อง Vios มือสอง by ลูกหมูนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆค่ะสี่คันนี้ราคาไม่เกิน สามแสน นะสำหรับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สิบแปด นะคะพี่ๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นั่นเองนะคะพี่ๆค่ะราคาเริ่มต้นแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่ๆไม่เยอะไม่น้อยไม่สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์มันทนแนนทุกหมื่นโลอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะวันรับรถลูกหมูแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีเลยหนึ่งปี สองหมื่น โลอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะแนะนำเอาไมล์น้อยๆไปนะคะส่วนใครไม่ซีเรียสอยากผ่อนสบายเอาคันที่ไมล์ประมาณ สองแสน กลางๆไปใช้ได้แต่ว่าลูกหมูบอกก่อนนะคะว่าไมล์ สี่แสนเก้าหมื่น ก็ขายมาแล้วและไม่มีรีเฟกกลับมาเลยนะคะพี่ๆใครที่สนใจ Vios โฉมนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะรายได้สองเท่าของค่างวดพี่ๆซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยวันนี้พามาอัปเดตสี่คันด้วยกันรถเพิ่งเข้ามาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับตัว Vios นะคะเรามาเริ่มกันที่คันแรกไปคันนู้นก่อนดีกว่า นะคะคัน rare item ราคาดีเอาไว้ที่หลังนะพี่ๆใครอยากมาทดลองขับอยากมาชมรถตัวจริงนะคะบริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะและสาขาที่ลูกหมูประจำอยู่นี้นะคะเป็นสาขาใหม่สาขาที่สามนะคะอยู่เส้นสุวินทวงศ์สี่สิบหกนั่นเองนะคะสามารถ add ไลน์มาหาลูกหมูได้หรือโทรมาสอบถามได้เลยนัดเข้ามาดูรถกันนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะใช่ไหมเดี๋ยวขอดูทีหนึ่งนะคะพอดีปริ้นโพยมานะคะดูราคากันอีกทีหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า อ่าใช่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคันนี้ อันนี้คือสภาพแรกรับเลยนะคะพี่ๆสภาพแรกรับ ล็อตเนี้ยได้เป็นล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะได้ตัว หนึ่งจุดห้า เจ ปี สิบแปด นะคะโคมไฟนะคะสวยงามไม่มีเหลืองไม่มีแตกเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเงาเงาคมๆค่ะพี่ๆไปดูภายในของคันนี้กัน นะคะสำหรับคันนี้ พาดูเลขไมล์ นะขออนุญาตพาดูเลขไมล์กันเลยคันนี้นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะคันนี้พวงมาลัยได้เป็นแบบ power หุ้มหนังแบบนี้นะคะวิทยุนะคะเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เลยนะคะแอร์ manual นะแต่แอร์เย็นมากนะคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะพี่ๆค่ะ และจะบอกว่าคันนี้นะคะได้รถหน่วยงานมือเดียวปลอดศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล นะคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์น้อยกว่านี้มีนะราคาเท่ากันนะคะถ้าสนใจไมล์อยู่ประมาณรู้สึกว่าจะ แปดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น โลนี่แหละนะคะลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้คันนี้นะคะราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ได้ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคะพี่ๆความเลอะความเทอะอะไรของเขาก็ยังมีอยู่ เนาะแต่ว่าให้ดูภายในภายในได้เบาะผ้าแบบนี้นะเบาะนะคะเดี๋ยวไปสปาให้แล้วก็ตัวรถนะคะไปพ่นฆ่าเชื้อสปาให้ทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆอ่ะคันนี้ นะคะมาดูเลขไมล์แสนเจ็ดนะคะราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถนะคะลูกหมูการันตีให้นะคะว่าเดิมโรงงานแน่นอนพี่ๆหัวน็อตต่างๆรอยขันรอยไขรอยขยับไม่มีเลยเห็นไหมนะคะนี่คือสภาพแรกรับนะแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับผมสปอตเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ การันตีให้เลยนะคะโครงสร้างเดิมแน่นอนพี่ๆก่อนปล่อยรถนะคะทางเรามีบริการตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะจากบริษัทชิคและ Apple นะคะมาตรวจให้นะคะเป็น เรียกว่าเจ้าหน้าที่จากข้างนอกนะคะมาตรวจให้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเพชรยนต์นั่นเองคันนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เช่นเดียวกัน นะคะ เรียกได้ว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพก็สภาพถือว่าโอเคเลยนะ สภาพเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะพี่ๆเบาะนะคะเดี๋ยวถอดไปสปาไปจัดการให้ตัวรถนะคะล้างขัดสีเคลือบสีให้รอบคันนะคะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โล นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆก็ถือว่าคุ้ม นะสำหรับตัวรถของเรานะคะเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ใช่ไหมพี่ๆนะคะ maintenance ทุกหมื่นโลอยู่แล้วอันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะภายในได้เบาะผ้านะคะล้อแม็กตัวยางฟิล์มนะคะแบตเตอรี่ของเหลวต่างๆของตัวรถลูกหมูจัดการให้ใหม่หมดทุกอย่างเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงนะพี่ๆออกรถไปเอาไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วนรอยถลอกของตัวรถนะคะลูกหมูขัดสีเก็บงานเก็บสีให้หมดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้ rare item นะคะแต่เลขไมล์สองแสนสี่แต่ราคาดีมาก สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่คันนี้เลยนะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะพี่ๆเรามาดูกันว่าราคาถูกขนาดนี้ภายในนะคะสวยงามเหมือนเดิมเลย นะภายในสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะกับเอ่อ เขาเรียกอะไรฝาประตูนะคะเดิมๆหมด หัวน็อตต่างๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะคะภายในก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูได้เลยหัวน็อตต่างๆรอยขันรอยไขรอยขยับไม่มีเลยแผ่นเพจนะคะสามารถเช็คได้ตรงกับหน้าเล่มแน่นอน นะคะ คันนี้แกะได้ไหมนี่ อ่ะ เนี่ย mark เดิมโรงงานนะคะมันแก้ไขไม่ได้นะพี่ๆบอกก่อนลองดูได้เลยสปอตเม็ดอาร์ตเดิมๆหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ เอามือลูบไปได้เลย นะคะการันตีเลยรถเดิมฟรีดาวได้ผ่อน ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานนะคะออกรถได้ทุกอาชีพขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะพี่ๆค่ะ การันตีให้เลยว่ารถทุกคันเดิมหมด นะคะพี่ๆอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีลงมีรอยนิดๆหน่อยๆก็คือลูกหมูเก็บงานเก็บสีให้หมดเลยนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะพาดูสภาพแรกรับกันก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้ รถล็อตใหม่เนี่ยเข้ามาประมาณสิบคันนะคะอยู่สาขาหนึ่ง ห้าคันแล้วก็ตอนนี้มาอยู่สาขาสุวินทวงศ์ตอนนี้มีอยู่สี่คัน นะคะพี่ๆถ้าเกิดใครถูกใจคันไหนอะไรยังไงสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่งนั่นเอง นะคะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว Vios ของเรานะคะ อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนี่คือสภาพแรกรับ ของตัวรถทุกคันของเรานะคะมีรอยบุบมีรอยลักยิ้มลูกหมูจัดการแก้ให้หมดทุกอย่างพี่ๆเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยนะวันรับรถนะคะมีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์แถมให้ฟรีเลยหนึ่งปี สองหมื่น โลพร้อมกับประกันฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีกหนึ่งปียังไม่พอภาษีพรบจัดโอนนะคะลูกหมูจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่งนะคะ นี่จะบอกว่า Vios นะคะมีมาทั้งล็อต นะนี่มีมาทั้งล็อตเลยแบบนี้ นะใครอยากได้ราคาไหนอะไรยังไงรีบแจ้งแต่ว่าบอกก่อนว่า ติดจองไปแล้วสองคันนะคะลูกหมูจัดการเรียบร้อยเลยนะคะเมื่อวานนี้ลูกค้ามาซื้อสดหนึ่งคันจัดไฟแนนซ์อีกหนึ่งคันนะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะลูกหมูจัดให้เลยลูกค้ามาดูรถรถยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยลูกค้าถูกใจจองเลยนะคะถือว่าสุดยอดมากนะสำหรับ Vios เป็นรุ่นฮิตขายดีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะพี่ๆสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะได้รถปีสิบแปด นะคะไมล์เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดอ่าเดี๋ยวลูกหมูขอไล่ก่อนนะไมล์เริ่มต้นอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะสูงสุดอยู่ สองแสนสี่หมื่น สองแสนสี่หมื่น ก็คือคันนี้นะคะคันนี้ไมล์ สองแสนสี่หมื่น แต่ราคาดีนะ สองแสน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อหาลูกหมูนะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะคะภาษีพรบจัดโอนจัดการให้เรียบร้อยนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรรายได้สองเท่าของค่างวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะลูกหมูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะลูกหมูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วสอบถามปรึกษาได้ตลอดนะคะตอบไวแน่นอนมาหาลูกหมูช่วยทุกคันนั้นทุกเคสฝากไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปในต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ